หัวใจของฉันเป็นแม่เหล็กที่มีพลังดึงดูดสิ่งดีๆสู่ความสำเร็จทุกเรื่อง ฉันเปิดรับความสำเร็จ และความสำเร็จอยู่ในตัวฉันเสมอ ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันเปี่ยมล้นด้วยพลังความสำเร็จอย่างมหาศาล โอกาสดีๆเดินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันมองเห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของฉันล้วนทำให้ฉันประสบความสำเร็จทั้งสิ้น บัดนี้ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จแล้ว การงาน การเงิน ความสุข สุขภาพที่ดี ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ล้วนประสบความสำเร็จทั้งสิ้น หัวใจของฉันเป็นแม่เหล็กที่มีพลังดึงดูดสิ่งดีๆสู่ความสำเร็จทุกเรื่อง ฉันเปิดรับความสำเร็จ และความสำเร็จอยู่ในตัวฉันเสมอ ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันเปี่ยมล้นด้วยพลังความสำเร็จอย่างมหาศาล โอกาสดีๆเดินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันมองเห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของฉันล้วนทำให้ฉันประสบความสำเร็จทั้งสิ้น บัดนี้ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จแล้ว การงาน การเงิน ความสุข สุขภาพที่ดี ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ล้วนประสบความสำเร็จทั้งสิ้น หัวใจของฉันเป็นแม่เหล็กที่มีพลังดึงดูดสิ่งดีๆสู่ความสำเร็จทุกเรื่อง ฉันเปิดรับความสำเร็จ และความสำเร็จอยู่ในตัวฉันเสมอ ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันเปี่ยมล้นด้วยพลังความสำเร็จอย่างมหาศาล โอกาสดีๆเดินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันมองเห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของฉันล้วนทำให้ฉันประสบความสำเร็จทั้งสิ้น บัดนี้ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จแล้ว การงาน การเงิน ความสุข สุขภาพที่ดี ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ล้วนประสบความสำเร็จทั้งสิ้น หัวใจของฉันเป็นแม่เหล็กที่มีพลังดึงดูดสิ่งดีๆสู่ความสำเร็จทุกเรื่อง ฉันเปิดรับความสำเร็จ และความสำเร็จอยู่ในตัวฉันเสมอ ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันเปี่ยมล้นด้วยพลังความสำเร็จอย่างมหาศาล โอกาสดีๆเดินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันมองเห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของฉันล้วนทำให้ฉันประสบความสำเร็จทั้งสิ้น บัดนี้ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จแล้ว การงาน การเงิน ความสุข สุขภาพที่ดี ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ล้วนประสบความสำเร็จทั้งสิ้น หัวใจของฉันเป็นแม่เหล็กที่มีพลังดึงดูดสิ่งดีๆสู่ความสำเร็จทุกเรื่อง ฉันเปิดรับความสำเร็จ และความสำเร็จอยู่ในตัวฉันเสมอ ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันเปี่ยมล้นด้วยพลังความสำเร็จอย่างมหาศาล โอกาสดีๆเดินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันมองเห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของฉันล้วนทำให้ฉันประสบความสำเร็จทั้งสิ้น บัดนี้ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จแล้ว การงาน การเงิน ความสุข สุขภาพที่ดี ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ล้วนประสบความสำเร็จทั้งสิ้น หัวใจของฉันเป็นแม่เหล็กที่มีพลังดึงดูดสิ่งดีๆสู่ความสำเร็จทุกเรื่อง ฉันเปิดรับความสำเร็จ และความสำเร็จอยู่ในตัวฉันเสมอ ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันเปี่ยมล้นด้วยพลังความสำเร็จอย่างมหาศาล โอกาสดีๆเดินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันมองเห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของฉันล้วนทำให้ฉันประสบความสำเร็จทั้งสิ้น บัดนี้ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จแล้ว การงาน การเงิน ความสุข สุขภาพที่ดี ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ล้วนประสบความสำเร็จทั้งสิ้น หัวใจของฉันเป็นแม่เหล็กที่มีพลังดึงดูดสิ่งดีๆสู่ความสำเร็จทุกเรื่อง ฉันเปิดรับความสำเร็จ และความสำเร็จอยู่ในตัวฉันเสมอ ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันเปี่ยมล้นด้วยพลังความสำเร็จอย่างมหาศาล โอกาสดีๆเดินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันมองเห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของฉันล้วนทำให้ฉันประสบความสำเร็จทั้งสิ้น บัดนี้ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จแล้ว การงาน การเงิน ความสุข สุขภาพที่ดี ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ล้วนประสบความสำเร็จทั้งสิ้น หัวใจของฉันเป็นแม่เหล็กที่มีพลังดึงดูดสิ่งดีๆสู่ความสำเร็จทุกเรื่อง ฉันเปิดรับความสำเร็จ และความสำเร็จอยู่ในตัวฉันเสมอ ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันเปี่ยมล้นด้วยพลังความสำเร็จอย่างมหาศาล โอกาสดีๆเดินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันมองเห็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของฉันล้วนทำให้ฉันประสบความสำเร็จทั้งสิ้น บัดนี้ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จแล้ว การงาน การเงิน ความสุข สุขภาพที่ดี ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ล้วนประสบความสำเร็จทั้งสิ้น